ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ศรีศักดิ์ Channel มีโอกาสได้มา เยี่ยมชมหรือเที่ยว นาหมื่นศรีอำเภอนาโยงจังหวัดตรังครับ ก็พานี้พามาชมทุ่งนาอันเขียวขจีณขณะนี้ครับ เป็นบรรยากาศที่ดีมากครับขณะนี้ก็เวลาบ่ายสี่โมง เป็นอากาศที่ดีมากเลยครับ อากาศค่อนข้างจะ เย็นนะครับ ไม่ได้ร้อนอบอ้าว ก็เพื่อนท่านใด ที่ผ่านไปผ่านมาหรือมีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดตรัง ก็ยินดีนะครับ มาเที่ยวที่นาหมื่นศรี อำเภอนาโยง จังหวัดตรังของเราได้ ก็ ยินดีต้อนรับ ที่นี่ก็จะมีประเพณี ลูกลม นะครับ ก็จะมี งานวิ่งมาราธอนก็คือจะเป็นมินิมาราธอนลูกลมที่นี่ก็ จะมีการจัดงานวิ่งด้วยนะครับ ในเขตของ ตำบลนาหมื่นศรีอำเภอนาโยง จังหวัดตรัง ก็คิดว่าคงไม่นานนะครับงานวิ่งของเราก็จะเกิดขึ้นณที่นี้อีกครั้งหนึ่ง ก็ เพื่อนๆนักวิ่งหรือเพื่อนๆทุกๆคนเตรียมร่างกายเตรียมฟิตให้ดีนะครับ แล้วพบกันที่นาหมื่นศรีครับ จะสังเกตว่าลมพัดดีมากเลยนะครับ ต้นข้าวผิวสวยงามอย่างยิ่งเลยครับ นี่คือบรรยากาศยามเย็นนะครับสี่โมงกว่าๆ ผ่านไปผ่านมาก็มาเที่ยวมาชมได้นะครับ โอเคนะครับ ก็มีโอกาสพบกับ Sri-Trang Channel ในโอกาสต่อๆไปครับ ขอบคุณมากครับ